ครับก็ในนามของ ประธานจัดการแข่งขันกีฬานะครับกระบี่เกมครับนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลนะครับ ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติในครั้งนี้ร่วมกันแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะประเภทจักรยานและโดยตัวผมเองนะครับได้รับเกียรติมาเป็นประธานการจัดการแข่งขัน และเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันในกีฬาในครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าอ่าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องขอบคุณและยินดีต้อนรับน้องๆนักกีฬานะครับ มาเยี่ยมเยียนจังหวัดกระบี่กีฬานะครับจะส่งเสริมให้พวกเรานะครับ รวมเป็นเมืองที่เป็นเมืองกระบี่ Sport City นะครับในเรื่องของกลางจังหวัดกระบี่ที่ส่งเสริมเรื่องของการกีฬา เพื่อที่จะกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวผมเชื่อว่าการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งนี้นะครับจะนำไป สู่ความสำเร็จในหลาย ๆ มิตินอกจากสุขภาพสมรรถภาพร่างกาย นักกีฬาจะได้ไปพัฒนาระดับชาติต่อไปและเรื่องอื่น ๆ ก็ จะได้ทำให้พวกเรานะครับกระตุ้นเศรษฐกิจรายได้เรื่องของการท่องเที่ยวเมืองกระบี่เมืองคุณภาพต้องขอยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาคณะ อา อาจารย์ครูนักเรียนทุกๆท่านรวมถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลต้องขอขอบคุณทุกท่านและเที่ยว
เป็นกำลังใจให้สมุทรสงครามค่ะ
อยู่จังหวัดกระบี่อย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ